เมื่อมีเรื่องเล่าแต่ว่าเรายังไม่พร้อมออกกล้องสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับจินนะคะ ซึ่งวันนี้จินก็จะมาให้ไอเดียค่ะสำหรับการทำคอนเทนต์ง่ายๆฉบับสไตล์คนขี้อายยังเขินกล้องอยู่นะคะก่อนอื่นจินต้องออกตัวก่อนนะคะว่าจินไม่ใช่คนขี้อายกล้องจ๋านะคะแต่ว่าช่วงระยะเวลา1ปีกว่าๆจะ2ปีดีหลังจากที่ work from home ก็กลายมาเป็นคนหนึ่งที่หลงรักค่ะการทำคอนเทนต์แบบไม่ต้องให้ใครมาเห็นหน้ามาเห็นเสื้อผ้าเห็นลีลาการพูดการคุยหรือว่าการออกมาไลฟ์สดหรือทำคลิปนะคะและก็หลงรักความง่ายนะคะแล้วก็เสน่ห์ในการที่จะเอาพลังค่ะมาโฟกัสเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์นะคะที่จะเอาออกมาเป็นประโยชน์มากกว่านั่นคือสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็น passion ใหม่แล้วก็ตื่นเต้นมากๆจึงเชื่อว่ามีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่มีเรื่องราวมีเรื่องเล่านะคะหรือมีวิธีการที่อยากจะออกมาช่วยเหลือแก้ปัญหาและให้ประโยชน์ผู้คนบนโลกออนไลน์แต่ก็แอบกังวลว่ายังไม่มั่นใจยังไม่กล้าเอาหน้ามาออกกล้องนะคะวันนี้จินก็เลยทำคลิปเสียงนี้ขึ้นมาและก็ทำวิธีการออกมาให้เห็นค่ะว่าไอเดียนะคะในการทำนะคะซึ่งช่วงระยะเวลาที่จินทำจินใช้3หลักไอเดียนี้แหละค่ะในการทำคอนเทนต์ออกมาบนโลกออนไลน์นะคะซึ่งยอดขายก็ไม่ได้หายค่ะนะรายได้ก็ไม่ได้ตกหล่นไปนะคะเพราะหลักการจินคือการทำการตลาดแบบไม่มีสต็อกนะคะฉะนั้นหน้าที่หลักคือการทำการตลาดคือสื่อสารคือโฆษณาคือประชาสัมพันธ์คือการทำคอนเทนต์ออกไปค่ะนะคะฉะนั้นไอเดียที่จินจะมาแบ่งปันถ้าเราไม่กล้าหรือยังไม่มั่นใจเอาหน้าออกกล้องและไม่พร้อมที่จะเอาหน้าออกกล้องแบบจินเนี่ยนะคะเราก็ลุกออกมาทำค่ะคอนเทนต์ไอเดียที่1ก็คือในรูปแบบการเขียนค่ะซึ่งเราก็ต้องไปเพิ่มทักษะนี้มานะคะคือการเขียนนะคะอันที่2เลยก็คือการทำรูปภาพออกไปสื่อสารค่ะและรูปภาพที่สื่อสารเราก็ทำเป็นรูปภาพแบบเป็นชุดข้อความค่ะนะคะหลายๆรูปและอธิบายให้จบในชุดข้อความนั้นนะคะกับแบบที่3ไอเดียที่3คือการทำคลิปเสียงแบบที่จินทำอยู่เนี่ยค่ะนะคะทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาอัดเฉพาะเสียงหรือจะทำเป็นคลิปที่มีภาพนะคะซึ่งก็เดี๋ยวจะแปะไอเดียการทำภาพนะคะไว้ให้ดูด้วยว่าเราก็แต่งภาพแล้วก็มาร้อยเรียงเป็นวิดีโอก็เกิดเป็นการสื่อสารค่ะโดยที่เราไม่ต้องเอาหน้าออกกล้องนะคะแต่นะคะเวลาเนื้อหาที่เราสื่อสารออกไปไม่ได้หล่นหายไปเลยนะคะและที่สำคัญมันง่ายมากๆค่ะที่เราไม่ต้องมาเอาพลังงานแต่งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ